จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภูอาภรณ์
หนูชื่อเด็กหญิงกนกวดีล่ำสันค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประพิชยาตนิชัยค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/3 ค่ะ ในวันนี้พวกเราจะมาทำการแสดง SCIENCE SHOW ในหัวข้อห้องครัวมหัศจรรย์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นี่พวกเธอ วันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันหิวข้าวจังเลย เรามาหาอะไรกินในครัวกันดีกว่า นั่นสิ ในครัวมีอะไรกินบ้างนะ เราไปดูในครัวกันดีกว่า
นี่ไง ฉันเห็นว่ามีข้าวกับสาหร่ายอยู่ตรงนี้ เรามาทำข้าวปั้นกันดีกว่า ง่ายดี
ดีเลย น่าอร่อยด้วย
ขอหาถุงมือก่อนนะ ทำข้าวปั้นเราต้องใช้มือปั้น เอ๊ะถุงมืออยู่ไหนนะ นี่ไง เจอถุงมือแล้วแต่มีถุงมือแค่หนึ่งคู่เอง ทำยังไงดีล่ะ
ใช่ เราอยากปั้นข้าวปั้นทั้ง3คนเลย แต่มีถุงมือแค่หนึ่งคู่จะทำยังไงดีนะ ช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังโรคโควิดอยู่ด้วย คิดออกแล้ว ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะ วันนี้เราจะมาทำข้าวปั้นโดยไม่ใช้มือปั้น รับรองเป็นก้อนกลมน่าอร่อยด้วย อันดับแรก ใส่ข้าวที่ปรุงแล้วลงไปในแก้วเลย ใส่ลงไปแบบนี้ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นก็นำแรปมาปิดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแก้วแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ต้องเลื แก้วที่มีฝาปิดด้วยนะคะ จากนั้นก็เขย่าเลยค่ะ เดี๋ยวก่อน เราทำกัน3คนแค่นี้จะไปสนุกอะไร ขอเชิญผู้กล้าหนึ่งคนที่รับชมอยู่ด้านล่างขึ้นมาร่วมสนุกด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอ ชื่อไอน้ำครับ ไอน้ำจะมาทำข้าวปั้นกับเรานะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเขย่ากันเลยค่ะ เริ่มเป็นก้อนกลมแล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เรามาเปิดข้าวของเราดูดีกว่า ว่าจะเป็นก้อนกลมหรือเปล่า ว้าว เป็นก้อนกลมจริงๆด้วย
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้านะคะและนี่คือรางวัลของผู้กล้า
เอ๊ะว่าแต่ทำไมข้าวปั้นถึงเป็นก้อนกลมได้นะทั้งที่เราไม่ได้ใช้มือปั้นเลย วิทยาศาสตร์มีคำตอบ ลักษณะของข้าวที่เขย่าได้เป็นทรงกลม เนื่องจากขณะที่เขย่าจะมีแรงเหวี่ยงเด้งไปมากระแทกกับผิวในแก้ว และมีแรงกระทำเท่ากันในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้นข้าวจึงกลายเป็นทรงกลมนั่นเอง อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ เอ๊ะว่าแต่กินข้าวเสร็จก็รู้สึกหิวน้ำจังเลย
ฉันมีน้ำอัญชันด้วยนะ เอาไปดื่มสิ
ขอบใจมากนะ เดี๋ยวก่อน ฉันมีวิธีทำให้น้ำอัญชันอร่อยมากขึ้น ทำยังไงหรอ อันดับแรก ใส่น้ำอัญชันลงไปในแก้วแบบนี้ ใส่เข้า รอสักครู่นะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อันดับต่อไป ใส่น้ำมะนาว ลงไปแบบนี้ ใส่นิดเดียวนะคะ ไม่งั้นมันจะเปรี้ยว ว้าว น้ำอัญชันเปลี่ยนเป็น
สีม่วงแล้ว
ไหนลองทำดูสิ ว้าว เปลี่ยนเป็นสีม่วงจริงด้วย ขอเชิญผู้กล้าหนึ่งคนที่รับชมอยู่ด้านล่างขึ้นมาทำน้ำอัญชันด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรหรอคะ
ชื่อน้ำหนึ่งค่ะ
น้ำหนึ่งจะมาร่วมทำน้ำอัญชันกับพวกเรานะคะ
โอเคค่ะน้ำหนึ่ง อันดับแรกเอาน้ำอัญชันเทใส่แก้วเลยค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำมะนาวเลยค่ะน้ำหนึ่ง ว้าว น้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้าของเราหน่อยค่ะ
และนี่คือของรางวัลสำหรับผู้กล้าของเรานะคะ
เอ๊ะว่าแต่ทำไมน้ำอัญชันถึงเปลี่ยนเป็นสีม่วงได้นะ วิทยาศาสตร์มีคำตอบ น้ำสีน้ำเงินของดอกอัญชัน สามารถเป็น indicator วัดความเป็นกรดด่างได้ โดยสารที่เป็นกรดจะทำให้น้ำเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดงนั่นเอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ วันนี้ทั้งอิ่มท้องและสนุกด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองนำไปทำตาม สามารถกลับไปทำตามที่บ้านได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ Thank you เสียเสีย